สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับพี่น้องครับผมลุงทัศน์ครับวันนี้ลุงทัศน์พบพี่น้องของเราอีกแล้วครับในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกแปด และวันนี้ครับผมจะมานำเสนอเป็นเลขมาครบสองตัวล่างผมจะวางสูตรขยับขึ้นมาเป็น สูตรละห้าตัวแล้วใช้ระบบสองสูตรนี้ตัดกัน ผมจะพาพี่น้องคำนวณจากงวดวันที่หนึ่งกันยามากันแล้วกันมาผมพาฟังคำเตือนแล้วรับชมเลยดีกว่าพี่น้องครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอที่กำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงทัศน์พี่น้องครับมาผมพาเข้าดูสูตรและวิธีทำเลยครับ สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง สามคูณสิบล่างไปเลยครับสามคูณสามเป็นเก้า เก้าบวกศูนย์จะได้เก้า บวกเก้าได้แปด บวกหกได้สิบสี่ บวกเจ็ดได้หนึ่ง บวกสี่ได้ห้า สูตรที่สองครับผมให้ใช้ร้อยที่หนึ่ง บวกสิบที่สองเอาหนึ่งมา บวกเข้าไปหนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกศูนย์จะได้สาม บวกหนึ่งได้สี่ บวกสี่ได้แปด บวกสามได้หนึ่ง บวกสี่ได้ห้า ใช้สองสูตรนี้ตัดกันพี่น้องครับตัวไหนถูกกันนำไปใช้งวดต่อไปเก้าไม่มีแปด หนึ่งตัวคือเลขแปด นี้คือเลขที่จะนำไปใช้แปด สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สรุปมาครบงวดนี้ได้เลขห้าตัวที่จะอยู่ในเลขล่างคือแปดสี่ แปดหนึ่ง แปดห้า ถ้ามาจับชนกันนะครับเราจะได้กี่หางครับ สามหางห้าหางหกหาง จับชนแล้วได้อยู่ในหกหางถ้าชนกันหมดหกหางไปกลับก็จะเป็นที่สิบสองหาง สำหรับมาครบนะครับ จะได้ที่แปดสี่สี่แปด แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดห้าห้าแปด สี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่ห้าห้าสี่ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง คำนวณจากหนึ่งกันยามาใช้สิบหกกันยาพี่น้องครับงวดนั้นออกอะไรครับออกห้าแปด และเลขห้าแปดของเรามีไหม มีแปดนี้ห้าตัวนี้จะถูกที่ห้าแปดครับ ถูกห้าแปด ต่อเลยครับ มาดูงวดต่อไปเลยครับสิบหกกันยาใช้หนึ่งตุลาพี่น้องครับสามคูณหลักสิบล่าง สามคูณห้าเป็นสิบห้า ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกเก้าได้สี่ สี่บวกหกได้ศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่ได้หนึ่ง ร้อยที่หนึ่งคือเจ็ดยกเจ็ดมา เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด บวกหนึ่งได้แปด บวกสี่ได้สอง บวกสามได้ห้า บวกสี่ได้เก้า ตัดครับ ห้าสี่ศูนย์เจ็ด ห้า ห้าตัวแรกคือเลขห้า สี่ไม่มีศูนย์ไม่มีเจ็ดเจ็ด อ่าเจ็ดครับ หนึ่งไม่มีอ้าวสรุปว่างวดนี้เหลืออยู่สองตัว เหลืออยู่สองตัวพี่น้องครับเราจะได้ห้าเจ็ดเจ็ดห้าหรือถ้าใคร อยากจะใช้ตัวของมันชนของมันก็คือหมายถึงเลขเบิ้ลถ้าคิดว่ามีเลขเบิ้ล ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกคือห้าห้ากับเจ็ดเจ็ด อันนี้ก็เหมือนกันถ้าชนก็มีชนแปดแปดสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าห้าเพิ่มเข้าไปด้วยถ้ากรณีถ้าคิดว่ามันจะมาเบิ้ล เราคำนวณสิบหกกันยายนหนึ่งตุลาใช้พี่น้องครับออกอะไรครับออกเจ็ดเจ็ดมาครบสองตัวล่าง จะเข้าที่เจ็ดตัวนี้เนื่องจากมันเบิ้ลมันก็จะเท่ากับสองตัวมาที่เจ็ดเจ็ดอ่ะผมถือว่ามันถูก เราจะถูกที่เจ็ดเจ็ด ต่อครับ หนึ่งตุลาใช้สิบหกตุลานะ สามคูณสิบล่างครับสามคูณเจ็ดเป็นหนึ่ง บวกเก้าได้ศูนย์ บวกหกได้หก บวกเจ็ดได้สามบวกสี่ได้เจ็ด หนึ่งศูนย์หกเจ็ด เอาใหม่ครับหนึ่งศูนย์หก สามเจ็ด หนึ่งศูนย์หกสามเจ็ด ร้อยครั้งที่หนึ่งคือเลขแปดเอาแปดมาครับ แปดบวกแปดเป็นสิบหกใส่หกลงไป หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่บวกสี่เป็นสิบแปด ชนเลยพี่น้องครับจะเหลือสักกี่ตัวตัวแรกคือเลขหนึ่งมาแล้ว ศูนย์ไม่มีหก ตัวที่สองคือเลขหก สามไม่มีเจ็ดตัวที่สามคือเลขเจ็ดเราจะได้มาครบอยู่ สามตัวคือหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดเจ็ดหก จะได้กี่ตัวครับ สองตัวสามตัวสี่ตัวเป็นแปดตัวเมื่อไปกลับจะได้ที่หนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดหก ได้อยู่หกตัวครับ และผลที่ออกพี่น้องครับคำนวณหนึ่งตุลาใช้สิบหกตุลาครับออกอะไรครับสองตัวล่างออกหกหนึ่งงวดนั้น หกหนึ่งก็จะถูกที่หกหนึ่งตัวนี้ครับ มาครบ ที่หกหนึ่งถูกครับต่อเลยครับสิบหกตุลาใช้หนึ่งพฤศจิกาพี่น้องครับสามคูณหลักสิบล่างสามคูณหกเป็นสิบแปดใส่แปดเข้าไปครับ บวกเก้าเป็นสิบเจ็ด บวกหกเป็นยี่สิบสาม บวกเจ็ดเป็นสามสิบบวกสี่เป็นสามสิบสี่ แปดเจ็ดสามศูนย์สี่ หลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกหลักสิบครั้งที่สองร้อยที่หนึ่งคือเก้า เก้าบวกแปดเป็นเจ็ด เจ็ดไปบวกหนึ่งเป็นแปด แปดไปบวกสี่เป็นสอง บวกสามเป็นห้า บวกสี่เป็นเก้า ตัดเลยครับ ตัวแรกคือเลขแปดที่ชน เจ็ดเจ็ด ตัวที่สองคือเลขเจ็ด สาม ศูนย์ สี่โอ้ งวดนี้เหลือเจ็ดแปดตัวเดียวพี่น้องครับ เราจะเหลือมาครบอยู่สองตัวคือแปดกับเจ็ด และงวดสุดท้ายหนึ่งพฤศจิกาออกเลยครับออกแปดเจ็ดเลยพี่น้องครับอ่ะ มาที่แปดเจ็ดเลย งวดสุดท้ายขอให้เดินต่อนะครับ สูตรนี้ขอให้เดินต่อ ผมพาพี่น้องคำนวณเลยนะ สามคูณหลักสิบครั้งหลักสิบล่างสามคูณแปดเป็นยี่สิบสี่ใส่สี่ลงไป สี่บวกเก้าได้สาม สามบวกหกได้เก้า เก้าบวกเจ็ดได้หก หกบวกสี่ได้ศูนย์ สามไอ้สี่สามเก้า หกศูนย์ อีกสูตรหนึ่งหลักร้อยครั้งที่หนึ่งวันนี้คือเลขสี่ยกสี่มาครับ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า บวกหนึ่งเป็นหก บวกสี่เป็นศูนย์ บวกสี่เป็นศูนย์บวกสามเป็นสามบวกสี่เป็นเจ็ด ตัดเลยครับ ขอให้เดินต่อนะครับไม่รู้ว่าสูตรนี้มันจะเดินต่อไหมตัวแรกคือเลขสี่ไม่มาตัวที่สองคือเลขสาม มาแล้วครับเลขสามหนึ่งตัวแล้วเก้า หกหก ตัวที่สองคือเลขหกตัวที่สาม ศูนย์ศูนย์ สรุปงวดนี้มาครบสามตัว คือสามหกศูนย์ที่จะมาในชุดสองตัวล่างในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาเพราะฉะนั้นผมจะจับชนเลยครับผมจะตั้งที่สาม กับหก ถ้าสามมาพี่น้องครับเราจะได้ที่ สามหก หกสาม สามศูนย์ ศูนย์สาม แล้วถ้าหกมาก็จะได้ที่ หกศูนย์ และศูนย์หก ถ้าจะเบิ้ลก็จะเบิ้ลที่สามสาม หก หกและ ศูนย์ศูนย์ อืม ก็จะได้อยู่ประมาณนี้ครับเลขมาครบสองตัวล่างงวดนี้ คลิปต่อไปพี่น้องครับผมจะเอาเลขวิ่งล่างสองตัว ชนสองสูตร เอามาชนกันแล้วจะมีให้เห็นไหมในเลขสามหกศูนย์ ซึ่งได้สองสี่หกแปดเก้าหางนี้ครับเรามาดูกันครับเป็นเลขวิ่งล่างสองตัวชนสองสูตรนะ อ่ะซึ่งผมจะมาตัดในเลขมาครบจะมีให้เห็นไหมโอเคพี่น้องครับนี้คือเลขมาครบสองตัวล่างวิธีทำตามนี้ครับ ใช้สองสูตรระบบสองสูตร เอาไปชนกันตัวไหนถูกจะ ถูกกันทั้งสองสูตรเป็นตัวที่เราจะนำไปใช้ในงวดต่อไปและงวดสุดท้าย สูตรที่หนึ่งได้สี่สามเก้าหกศูนย์สูตรที่สองได้ห้าหกศูนย์สามเจ็ดเมื่อใช้สองสูตรนี้ชนกันที่เลขสามเลขหกเลขศูนย์ ถ้าสูตรเดินต่อเราจะเห็นในสามตัวนี้มาสองตัวในเลขล่าง โอเคนะครับมาสำหรับสูตรนี้คงจะพอแค่นี้ก่อนจะจากกันผมลุงทัศน์ขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับวันนี้ขอให้โชคดีนะครับคลิปนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ